สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ ค่ะมาเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ มี Facebook มี YouTube มี TikTok มี ไอ จี ค่ะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok นะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปที่ TikTok ของเราค่ะ แล้วก็เปิดไลฟ์สดขึ้นมาเลย คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้ก็จะใส่ ยี่สิบ นะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ แล้วกดส่งตรงนี้เลย ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ มาที่เมนูเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีอยู่แค่ช่องทางเดียวค่ะ คือ จี พี Pi Pay นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดจ่ายตรงนี้เลย ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไป ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะ เมนูต่อไปค่ะ เป็นบริการค่ะ ตรงนี้ก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดนะคะ ไว้ตรงนี้แล้วค่ะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยนะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอก็สามารถพิมพ์ได้ข้างบนตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะบอก ราคาต่อ หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็บอก คำสั่งซื้อขั้นต่ำ บอกคำสั่งซื้อสูงสุดว่าได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนข้าง ข้างหลังตรงนี้ค่ะ ก็จะบอกคำอธิบายเนาะ ก็สามารถคลิกดูอ่านได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอดคนดูก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอทางเว็บไซต์เข้าดำเนินการสักครู่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สดของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นมาเป็น สามสิบสี่ คนเลย หากเกินก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ปั้มไลค์ฟรีค่ะ เอส เอ็ม เอ็ม Panel ค่ะ สามารถเข้ามาลองใช้เข้ามาลองศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ